สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็ อีกประมาณ2 เดือนเนาะที่ว่า FC บน TikTok จะได้ดูคลิปอดีตแฟนเก่า ผมนะครับ ก็ล่าสุดเขาได้ดูวิดีโอผมนะล่าสุดนะวิดีโอล่าสุดที่ผมแชร์ไป ก็วันนี้นะครับที่ผมอยากจะมาบอกก็คือว่า ถ้าสมมติว่าอดีตแฟนเก่าผมอยากจะ comeback กับ นะอยากจะ comeback ก็ comeback ได้นะครับแต่ว่ามันจะต้องมีข้อแม้นิดนึงมันจะยากนะครับ เพราะว่า อีกหน่อยนะครับ FC โซเชียลของผมแล้วว่าบน Facebook เนี่ย YouTube เนี่ย TikTok เนี่ย ก็จะได้รู้คลิปของอดีตแฟนเก่าผมแล้วก็ อยากให้ FC บน TikTok แล้วก็ โซเชียลบน Facebook นะครับช่วยตัดสินใจว่าผมกับเขาเนี่ยควรที่จะ comeback หรือว่าควรที่จะ move on นะครับเพราะว่าผมยังมีตัวเลือก1 2 3และ4และ5แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าผมจะเจอคนที่ใช่นะครับ คือสเปคของผมเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับที่สเปคนะคือผมอยากได้แฟนที่แบบว่า ครอบครัวเข้าใจนะครับผมแบบว่า ลูกฉันก็ตาบอด ตัวผู้ชายเองเขาก็ตาบอด ก็น่าจะเข้าใจกันดีนะ น่าจะไปกันได้ใช่ไหมอันเนี้ยผมอยากได้ตรงเนี้ย คือประมาณว่าไอ้เรื่องขับรถลาเนี่ยมันไม่ได้ อยู่แล้วนะครับคนตาบอดสมัยนี้ขับรถไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเวลาจะไปไหนก็ต้องมี ญาตินะครับครอบครัวพี่น้องพาไปใช่ไหมแต่ผมเนี่ย ผมอยากได้แบบนี้แหละครับผมแบบว่า ครอบครัวไม่กีดกันครอบครัวไม่ดูถูก ผู้ชาย แล้วก็ ครอบครัวก็แบบว่าอยากได้แบบว่าครอบครัวแบบ เคยเห็นหน้าเรามาก่อนว่าเราเคยดูแลลูกเขานะอะไรประมาณเนี้ย คือผมเนี่ยมีศิษย์เก่า ไม่ใช่ศิษย์เก่าสิ ผมมี น้องๆในสถาบัน โรงเรียนธรรมิกเนี่ยหลายคนที่ผมเคยดูแลและ ผมเคยเป็นพี่เลี้ยงมาก่อนกับเขานะเคยดูแลเขามาก่อนมีหลายคนที่รู้จักผมในโรงเรียนธรรมิกแล้วก็ สิ่งที่ผมอยากจะได้ก็คือว่า แฟนที่ผมต้องการอยากมีเนี่ยต้องเป็นแบบว่าอุ้ยครอบครัวเข้าใจ นะครอบครัวไปกันได้เราสองครอบครัวเนี่ยผูกมิตรแล้วไปกันได้ไม่ใช่ว่า ก็ ไม่ต้องไปคบนะไอ้บูธเนี่ยสมองมันไร้ปัญญาอ่อนไร้ความคิดขับรถก็ไม่ได้นะไม่ต้องไปคบมันหรอกสมองมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้อันนี้ผมไม่ชอบนะ
ทีวีไทยคดีแพทย์อัดวอลลูเซนยูที่หัวทิ้งตอนทุ่มตัวเพื่อนบ้านลั่นผมไม่ได้ทำ
คือ
ข่าวเที่ยงอมฤต
ผม อยากจะบอกว่า
พย.66
ถ้าครอบครัวแบบเนี้ย สนับสนุนลูกของตัวเองไปในทางที่ผิด แต่ว่าให้ดูถูกคนตาบอดด้วยกันเองเนี่ยซึ่งผมไม่สนับสนุนเป็นอันขาดนะ อย่างเช่นว่าคนจังหวัดกาญเนี่ย เหมือนกันเนี่ยเราก็มาตาบอดเนี่ยแล้วครอบครัวก็ต้อง เนี่ยมึงอย่าไปคบนะ ไอ้อะไรนะไอ้บูธเนี่ยมันปัญญาอ่อนนะมันปัญญาอ่อนไม่ต้องไปคบหรอกนะ สมองไร้ความคิด ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ดูแลตัวเองก็ไม่ได้ขับรถลาก็ไม่ได้ ผมมีไม้เท้า นะ ผมมีไม้เท้านำทาง ไม่ว่าผมจะไปไหนทุกที่ นะครับไม่ว่าผมจะไปไหนทุกที่ผมก็จะต้องมีไม้เท้านำทาง นะครับผมอยากจะบอกว่าที่ผม เล่นโทรศัพท์ได้เล่นเฟซเล่นไลน์เล่นอะไรได้ทุกวันเนี่ย ผมศึกษามาจากเพื่อนๆน้องๆ แล้วก็พี่ๆที่เคยเป็นศิษย์เก่ามาหลายคนนะ ผมขอไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันนะ มันจะมีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งนะบ้านอยู่ที่ราชบุรีเป็นผู้ชาย นะ เขามีโทรศัพท์จอสัมผัสเหมือนกับผมนี่แหละ ตอนนั้นผมยังไม่มีใช้หรอกนะครับ ผมเคยไปยืม
ไม่มีป้ายกำกับ
เขาเล่น นะเขาเล่นผมเคยไปยืมลองสัมผัสเขาดู ผมก็บอกว่าเนี่ย กูอยากได้ฉันอยากได้ เราอยากได้โทรศัพท์จอสัมผัส ผมซื้อโทรศัพท์จอสัมผัสตั้งแต่ปี2060จนถึงปัจจุบันนี้ผมก็เล่นจอสัมผัสเป็น นะครับ แต่ผม ก็หวังว่าอดีตแฟนเก่าผมเนี่ย ถ้า comeback กลับมาหาผมแล้วเนี่ยนิสัยจะดีขึ้น นะ สันดานอาจจะดีขึ้นขอโทษนะ แล้วก็ ไม่ไปยุ คนนู้นคนนี้คนนั้นกับไอ้ ขนุนเนี่ยให้ไปบล็อกเฟซชาวบ้านชาวช่องเขาไปทั่วนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่า ถ้า comeback กลับมานะครับผม ครอบครัวเขาเนี่ยต้องยอมด้วยนะ ครอบครัวเขาก็ต้องเลิกดูถูกผมเลิกว่าผมเลิกนู่นนี่นั่นผม เพราะว่า สิ่งที่ผมเคยไปคอมเมนต์บนเฟซเขาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือผมเป็นห่วง ว่าเขาจะเรียนได้ไหม เขาจะเรียนจบไหมแล้วเงินเนี่ย2 ปีก็เท่ากับ 4,000 บาท 1 ปีก็เท่ากับ 2,000 บาทนะรวมกันแล้วเนี่ยมันไม่ ได้น้อยนะครับผมมากกว่า นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าผมเรียนเอกชนเนี่ยโรงเรียนเอกชนเนี่ยผมกินฟรีอยู่ฟรีนะ นอนฟรีกินฟรีอยู่ฟรีนอนฟรี แถม ของที่โรงเรียนฟรีหมด ของที่โรงเรียนเอกชนเนี่ยฟรีหมด ซึ่ง ผมไม่ได้ออกค่าเทอม ยายผม ลุงป้านะอุ้ยทุกคนเลยในบ้านผมเนี่ย ไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายให้ผมเลยนะ ถ้าผมจะต่อเรียนมาถ้าผมจบกศน.มาสมมตินะ ผมจบกศน.มาผมก็ต่อมหาลัยเนี่ยผมก็จะเลือกมหาลัยเอกชน อย่างน้อยมันก็จะเบา เบาภาระของพ่อของแม่ของญาติพี่น้องเรานิดนึง อาจจะเราอาจจะจ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟนะครับส่วนที่เหลือไม่ต้องจ่ายก็ได้ค่าเทอม นะครับ แต่ถ้าเป็นโรงเรียนของรัฐบาลหรือว่ามหาลัยของรัฐบาลเนี่ย ต้องออกค่าเทอมทุกเดือน ทุกปี ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าโรงเรียนลิ้นถิ่นเนี่ย โรงเรียนลิ้นถิ่นเนี่ยโรงเรียนบ้านลิ้นถิ่นหรือว่าโรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรีเนี่ย เป็นของรัฐบาลนะครับ พ่อแม่ต้องออกค่าเทอม ถ้าเป็นมัธยมนะ ถ้าเป็นมัธยมกับประถมเนี่ยพ่อแม่ต้องออกค่าเทอมอันนี้คือของรัฐบาล ถ้าเป็นของเอกชนแหละของเอกชนเนี่ยฟรีครับกินฟรีอยู่ฟรีนอนฟรีแถมมีหอพักให้ด้วยนะ ผมจบมาจาก2สถาบันคือโยธินกับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าอดีตแฟนผม ไปเรียนที่นครปฐมเนี่ยเขาก็เป็นศิษย์เก่านครปฐม เขาไม่ใช่ศิษย์เก่าธรรมิกแล้วเขาจะไม่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีของธรรมิก และถ้ามีเรื่องอาหารเนี่ย เขาจะไม่ได้ไปเลย เพราะว่าเขาเป็น คนนอก เขาเป็นคนนอกตัวผมเองก็เป็นคนนอกนะแต่ผมมีรายชื่ออยู่ที่นั่น ก็คือศิษย์เก่าฉะนั้นผมก็มีสิทธิ์เข้าไปเยี่ยมได้เข้าไปได้ แต่ขนุนกับอดีตแฟนเก่าผมเนี่ยไม่มีสิทธิ์เข้าไปเยี่ยมได้นะครับไม่มีสิทธิ์เข้าไปได้เลยเพราะ ว่าเขาคือเด็กนครปฐมไม่ใช่เด็ก ของที่ ไม่ใช่เด็กของที่นั่นแล้วนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ขนุนกับอดีตแฟนเก่าผมจะเข้าไปได้ก็คือเข้าไปได้แค่นครปฐม นะครับไม่มีสิทธิ์เข้าไปที่ธรรมิก ไม่มีสิทธิ์ย่างกายเข้าไปในธรรมิกได้เลยเพราะว่าผมเคยบอกเขาแล้วว่า ถ้า เขาจะไปเรียนที่นครปฐม อย่าหวังเลยว่าเขาจะได้เข้าสู่ธรรมิก เพราะว่าธรรมิก จะไม่รับเฉพาะ ธรรมิกจะไม่รับคนนอกนะครับเขาจะรับเฉพาะคนที่แบบว่าเป็นศิษย์เก่าและเคยคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็รู้จักกันเท่านั้น แต่ถ้าคนที่ไม่รู้จักกันไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันเขาไม่รับนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมอยากจะฝากไปถึงอดีตแฟนเก่าด้วยว่า ถ้ามึงจะไปเนี่ย ธรรมิกเนี่ย มึงต้องมีรุ่นพี่ที่เป็นศิษย์เก่าไปหนึ่งคนนะ มึงถึงจะเข้าได้ เพราะว่ามึงเป็นคนนอกไปแล้วนะเป็นศิษย์เก่านครปฐมไปแล้วมึงก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไป ว่านะว่าด้วยเรื่องนี้คือผมบอกเลยว่า ต่อให้เขาจะมาดูวิดีโอผมขนาดไหน ผมก็ไม่มีสิทธิ์ช่วยเหลือเขาได้นะครับผม แล้วก็เรื่องอีกอย่างนึงก็คือสมัครสมาชิกสมาคมเนี่ย ผมก็จะไม่ช่วยอดีตแฟนเก่าผมเหมือนกัน ให้ครอบครัวเขาพาไปสมัครเองหาทางสมัครเอง เพราะตอนนี้ในโทรศัพท์ในเครื่องผมเนี่ยมีรายชื่ออยู่ประมาณ3รายชื่อ นะครับผมที่เป็นเบอร์สมาคมคนตาบอด ฉะนั้นผมเป็นคนในพื้นที่ ในจังหวัดกาญนะผมเป็นคนในพื้นที่ ผมจะไม่ช่วยเหลืออดีตแฟนเก่าผมเป็นอันขาด ย้ำนะผมจะไม่ช่วยเหลืออดีตแฟนเก่าผมเป็นอันขาด การสมัครสมาชิกสมาคมเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะ รอสมัครปีหน้า นะครับเพราะว่าตอนนี้ ผมยังหาคนช่วยเหลือไม่ได้นะครับ
สล็อตแตกหนักสล็อตแตกง่ายสล็อตพีจีสล็อตวอลเลสล่าสุด
แล้วก็เรื่องเรียนกศนนี่ผมอาจจะเรียน
สล็อตแตกหนักสล็อตแตกง่ายสล็อตพีจี
ผมอาจจะสมัครเรียนปีหน้าก็ได้เรื่องกศนนะ